สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ นี่ สดชื่นยามเช้านะคะ เดี๋ยวแนะนำก่อน สีนี้เราเรียกส้มแป้นค่ะ เบอร์133น่ารัก สีนี้เบอร์123ค่ะ ชมพูโมน่ารักนะคะ ก็ สีนี้ยังไม่มีเบอร์ น่ารักมากๆเลย ดูนะ กลีบดอกเขานี่นะ จะเป็นแบบ กลีบเขาดูหรูๆอ่ะ ดูมีเหลี่ยมๆ เห็นไหม น่ารักไหม น่ารักนะ นี่ ตัวนี้นูริซ่าค่ะ นี่นูริซ่า เบอร์100นูริซ่าเบอร์100ก็ อันนี้ เบอร์ร้อย เอ้ย เบอร์12ค่ะ แพรไหม มา อันนี้ นี่ สีนี้เบอร์23นะคะ มะนาวหวาน นู่น อันนั้น127ดอกยังไม่เยอะ127แคนดี้ นี่สีชมพู อันนั้น150ค่ะ เรเดียน บางสีก็ยังไม่มีเบอร์นะ ยังไม่ได้ใส่เบอร์ลงไป สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกไม้ถ้าปลูกแดดจัดๆนะ เขาจะงามมากเลย แบบนี้นะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย